เอาละทุกคนนี่ก็คือรถสเต็ปที่พี่ทำเองเป็นคันแรกนะฮะ คันอื่นก็ซื้อเขานะครับ ตอนนี้ก็ใช้แอป GG มาทำเองแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูความแรงกันนะว่าจะแรงกันไหนนะกับใช้ EK นะทุกคน EK นี้มันไม่สามารถขายได้นะทุกคนต้องแลกอย่างเดียวนะทุกคนถ้าใครอยากได้ก็ต้องมาแลกเอารถมาแลกกับพี่นะครับ โอเคเอา EK มาแลกก็ได้ โอเคแล้วเราลองความแรงกันดูนะครับ ไปเลย เป็นสเต็ป414นะทุกคน แต่ว่าแบบมีสูตรจูนเองนิดหน่อยนะทุกคนที่แบบ คิดค้นขึ้นมาเองนิดหน่อยนะมันอาจจะแรงกว่า EK ทั่วไปนิดหน่อย พอได้อยู่นะทุกคนนะ500 600แล้วก็อยู่ก็ประมาณนี้ก็แรงแล้วทุกคนนี่ อันนี้ก็แรงนะดันโลได้แล้วก็400 เมตรก็ได้ทุกคนเห็นไหม ประมาณ600กว่านะคนแค่นี้ก็แรงแล้วแล้วก็อาจจะไปจูนเพิ่มก็ได้นะ ถ้าใครอยากจูนนะเนี่ยประมาณนี้ทุกคน ก็ดันโลไป ได้อยู่ มันมีจริงๆมันมีอีกสูตรหนึ่งที่มันเป็น2ระบบแต่ว่าพี่ยังทำไม่เป็นนะทุกคนแค่นี้ก็แรงแล้วทุกคนเห็นไหม ก็สามารถดันโลได้นะอ่ะเดี๋ยวพี่จะทำคันนี้มาแจกนะทุกคน นี่มาแจก ลองหน่อยไหมเพื่อนมา เป็นไง เป็นไงนะเพื่อนหายดิครับ เท่ไหมทุกคน รถลุงชาโดที่จูนเองนะทุกคนนะอู่ชาโด เป็นสีดำทึบทั้งคัน ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวถ่ายรูปไปโชว์ให้ในกลุ่มก่อนนะเดี๋ยวไปแจกคนในกลุ่มนะครับไล่แจกทีละคันนะใครอยากได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยในที่สุดพี่ก็ทำเองแล้ว <laughs> ปกติพี่จะซื้อเขาเอานะทุกคนตอนนี้ทำเองเป็นละ จะประมาณนี้เดี๋ยวต้องหาสูตรจูนใหม่นะทุกคนมันจะมีอีกสูตรหนึ่งพี่จะลองไปเปลี่ยนดูนะทุกคนโอเค เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าจะ ทำรถคันอื่นอีกไหมนะฮะน่าจะมีอีกหลายๆคันนะเมื่อทำเป็นแล้วนะฮะ นี่นะครับแรงไหมครับทุกคนโอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะมีคนอยากลองเหรออ๋อมีคนอยากลอง คืออันนี้เป็นรหัสใหม่ของพี่นะทุกคน รหัสใหม่ของพี่ที่แบบ คือเป็นรหัสใหม่มันต้องทำรหัสใหม่เพราะว่ามันต้องใช้แอป GG นะเดี๋ยวพี่จะย้ายรหัสมาเล่นรหัสนี้นะทุกคน เอาดิเอาว่าเพื่อนเอาว่า ลองได้เลยเพื่อน โอ้โห มาดิครับ ก็มาดิครับ มาเลยครับ ออกตัวบอกเลยว่าแรงแล้วรถมันสามารถเอาไปแข่งแบบแข่งวิได้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมออกตัวแรงแล้วก็ดันโลได้ด้วยเห็นไหมมันได้สองอย่างเลย เป็นอะไรที่แบบสุดจริงๆนะ EK คันนี้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวพี่จะทำแจกนะทุกคนนะเนี่ยคันนี้แหละ ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว EK นะฮะออกตัวก็แรงนะฮะ4วิ น่าจะประมาณ 5-6 วิได้นะทุกคน น้ำมันหมดพอดี มันหมดไม่มีตังค์เติมน้ำมันเป็นรหัสใหม่นะทุกคนนะชื่อเหมือนเดิมเห็นไหม SD1 Shadow นะทุกคนนะ ชื่อแบบนี้เหมือนเดิมโอเคแล้วเจอกันครับ ประมาณนี้แหละ แรงอยู่ทุกคนนี่ออกตัวก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเฮ้ยทำไมไฟออกข้างๆไหน มีใครมายัง <laughs> ดูทุกคนไฟออกข้างๆเท่ปะล่ะ ไฟออกข้างๆเป็นไง เป็นไงล่ะเพื่อน
รถแรงเหมือนกันนะเนี่ย
แรง รถแรงเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อเพิ่งเล่นใหม่ครับสมัครใหม่ครับ เพิ่งจะสมัครใหม่ครับ เพิ่งสมัคร
โปกกระโปง
นะฮะ
เปล่ารถขยะไอ้รถขยะแข่ง
เพิ่งจะสมัครใหม่ครับ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เพิ่งจะสมัครใหม่ครับวันนี้
โอ้โหรถก็แรงเกิน
ได้ฟรีครับ
414ซะด้วย
รถได้ฟรีมาครับไม่ได้ซื้อครับ
ขายผมได้ไหม
คันนี้ขายไม่ได้ครับได้อย่างเดียวครับ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
คันนี้ขายไม่ได้แลกได้อย่างเดียว ก็ได้มาลองก็ได้มา
อ๋อ ขอลองรถหน่อยได้ไหมครับ
ลอง400 เมตรก็ได้ครับเนี่ย
ใครรับความกลัวเราเป็นหุ่นยนต์
400 เมตรทุกคนแบบไม่ burn ยางนะ อันนี้แบบไม่ burn ยางถ้า burn ยางก็จะแรงขึ้นไปอีกหน่อย ประมาณ6วิทุกคนนี่6วิ6วิใช้ได้แล้วคันนี้โอเคแล้ว แจ่มมาก
ขอแลกได้ไหมครับขอแลกได้ไหม
ว่าไงครับผม
ขอแลกได้ไหม
ได้ครับ
กดแลกมาเลยครับ
ขอเงินได้ด้วยไหมขอเงินด้วยได้ไหมอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
แลกด้วยขอเงินด้วยได้ไหม
มีอยู่800เอง
มีเท่าไหร่นะ
มี0 บาทเนี่ย
เออเกิน0 บาท อ่าโอเคแลกก็ได้พี่ใจดี
ไม่ มีตังค์เลย
แลกก็แลกอ่ะ
ขอบคุณครับ
กดแลกมาครับ
เดี๋ยวผมก่อนนะครับ
ครับผม
รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ได้ครับ
อะไรใช่รถบัสหรือไม่ใช่รถบัส ใช่ขอแรก แรกผมน้องต้องแลกผมก่อน น้องอะต้องแลกกับพี่ พี่ มีปัญญาซื้ออะไร พี่ก็แลกได้แต่ว่าน้องอะต้องให้พี่ขอทำหน่อย พี่ขอทำหน่อยดิขอทำ แต่คนน่ะรถ เป็นรถเย็น ขอแลกกันด้วย ไอ้คันนั้นน่ะไอ้
มาแล้วครับ
รถสีแดงอ่ะมันใช่
รถไปไหนแล้วอ่ะ
ครับ
มีคนขอลองรถเอารถไปไหนแล้วไม่รู้
ผมขอแลกไปแล้วนะครับ
เออเอารถพี่ไปลองแล้ว อ่ะกดแลกมัน
โอ้ทำไมไม่แลกกับผมอ่ะ
กดแลกมาเลย
เอ้า มันกดไม่ได้ พี่ได้กดปฏิเสธไหมอะพี่
ไม่นะ
เอ้าแล้วทำไมผมกดแลกรถกับพี่แล้วมันปฏิเสธเลยอะทำไมอะพี่
แต่แล้วเขาเต็นก็ได้นะไม่ได้รถไฟ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน รถคันแรกพี่เพิ่งสมัครใหม่
อ๋อ น่าจะเป็นเพราะรถเริ่มต้นเลยมันขายไม่ได้มั้ง ใช่
เออ รถมันเป็นรถฟรีไง เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ add พี่ไว้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวพี่
ทำคันใหม่มา
มันกดแลกได้ไหมอะพี่ผมขอคนแรกนะ
โอเคโอเค ได้ครับได้ครับ
พี่กดขายมาได้ไหม
ขายไม่ได้ครับ ขายไม่ได้
พี่กดขายมาเลย
มันขายไม่ได้ รถคันนี้มันขายไม่ได้
ขายทำไมอ่ะ
มันเป็นรถฟรีครับ ขายไม่ได้
จะขายทำไม ขายทำไมแม่
อ๋อรถพี่ขึ้นแล้ว เอา EK ของพี่ขึ้นมาหน่อย EK ของพี่
แรกแม่กับ
EK ครับไหนครับ เอา EK ขึ้นมาครับ EK เร็วให้ลองแล้ว พอแล้วครับ รถแรงหรือเปล่า พอแล้วครับ พอแล้วครับ
ฮัลโหลพี่ โอ้พี่
พอแล้วพอแล้ว พี่ให้ลองรถก็พอแล้ว พอแล้วครับ พอแล้วครับ พอแล้ว พอแล้ว
มีรถบัส
พอแล้ว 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 จอดครับ จอดครับ จอด รถแรงไหมฮะ
ขอลองหน่อยนะพี่
เพิ่งเล่นวันแรกครับ เพิ่งตัวมาวันแรก
ผมขอหน่อยนะ
ได้ครับ ได้ ได้ครับ
แล้วพอ
เพิ่งสมัครวันแรกเอง
ก็คิดว่าผมแลกได้ ที่ไหนได้ผมแลกไม่ได้ด้วย พี่ก็ชนกันเองมัน ข้างหลังอ่ะ แข่งกันเปล่า
แลกไปค่ะ